ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ทุกๆอย่างนั้นเป็นความโยงใยของชีวิต คนเรานั้นมีความโยงใยของชีวิตที่ไม่เหมือนกัน คนนั้นบ้างคนนี้บ้างคนนั้นบ้างคนไหนมีบ้าง ยิ่งโตยิ่งอายุมากยิ่งรู้จักคนนั้นคนนี้รู้จักคนนั้นคนนี้ ขออนุโมทนาสาธุการ กับดอกเตอร์จันทรแสงสุวรรณวาว กรรมการผู้จัดการบริษัท นีโอ เอ็กซิบิท จำกัด ที่จัดการเลี้ยงต้อนรับพระธุดงค์ธรรมยาตรายิ่งใหญ่ พระจำนวน หนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด รูป มีสาธุชนเรือนมาเรือนหมื่น ดูแลการต้อนรับเกี่ยวกับเรื่องของอาหารดูแลต้อนรับเกี่ยวกับเรื่องของต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย เป็นภาระหน้าที่แต่ด้วยศรัทธาและจริงใจดังกล่าว เป็นที่มาของความสำเร็จ ความเหน็ดเหนื่อยต้องมี นั่นก็คือดอกเตอร์จันทรแสงสุวรรณวาว ตื่นตีสามทุกวัน ขับรถจากบ้านไปโรงงานนู้นลำลูกกา ไปอยู่นู้นสามพราน ทำเช่นนี้เป็นประจำประจำตลอดระยะเวลา หนึ่งอาทิตย์ เหน็ดเหนื่อยมาเป็นเดือน ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องประกอบการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของเยอะแยะไปหมด ดูแลทุกคนให้ประทับใจ ต้อนรับประทับจิตส่งกลับประทับใจดังกล่าว ใครก็ตามที่มาช่วยได้ประโยชน์หมด มาถึงบางนางแท่นคาใด ก็ได้มีโอกาสดื่มน้ำเย็นๆ ทานข้าว ราดแกงขนมจีนราดแกงเขียวหวาน แล้วก็เข้าไปในทำงาน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ยาก ต้องตั้งใจทำดังกล่าว ต้องขออนุโมทนาสาธุการกับดอกเตอร์จันทรแสงสุวรรณวาว ผู้ที่มีความสำเร็จตั้งความสำเร็จเอาไว้น่าชื่นใจและน่าชื่นชม ทิวิปิปัตตะพะเงินทองไหลมานะชาลีติ